สงกรานต์ปีใหม่ไทย อวยพรให้ท่านโชคดี แข็งแรง ชื่นตุกขี ตลอดปีมีตุกเอย สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ มือข้างหนึ่งทำอาหาร พ่อแม่ทานอย่างอร่อย หั่นเครื่องปรุงอย่างค่อยๆ ทำต้มยำปลากระป๋อง ไข่เจียวน้องก็มีหนา ปลาทูน่ายำชวนลอง หัดทำให้แคล่วคล่อง หัวจุดเก้าแต่น่ากิน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เกี้ยวเกล้าขึ้น ป.3 ต้องทำตามความใฝ่ฝัน เรียนรู้ทุกๆวัน ทักษะนั้นมีมากมาย พระคุณขึ้นอนุบาล 2 แล้วนะน้อง เจ้าน้องชาย โตแล้วไม่วุ่นวาย สอนน้องชายให้เก่งดี ขอบคุณคุณครูเช ที่ทุกเวลา ห่วงใย ดูแล เอาใจใส่ สร้างนิสัยให้เก่งดี ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ครูเชมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ